สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mr. Pepper Channel อีกรอบหนึ่ง fail แม่งหลายรอบแล้วล่ะถ่ายมา แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ
เป็นอะไรหรอเปล่าจ้า
อย่ามายุ่ง ลูกค้าอย่ามายุ่งไม่เกี่ยวละนะฮะก็มาอยู่กับ Murder EP 3นะฮะจริงๆต้องได้ EP 4แล้วแหละแต่แม่งคลิปที่แล้ว fail
อืม
fail ไป2คลิปแล้ว LVA ถ่ายเมื่อกี้ก็ fail ตลอดเล
แล้วเมื่อกี้ไมค์เองก็เป็นอะไรไม่รู้
ย เอาทำไมอ่ะ
ดูเสียงก็ก้องดังแล้วก็หาย
ไม่ใช่ละ นะฮะก็มาอยู่กับ Murder EP 3ถ้า fail อีกรอบนึงก็จะถ่ายต่อไปนะฮะ
โอ้ลาออก
เกี่ยวแล้ว
อย่างนี้ต้องลาออก
นะก็มาเล่นกับ Murder อีกแล้วกับ Murder ที่แบบรักษาคนไข้ได้ทุกราย
ครับรักษาให้ลงนรกหรือไม่ก็ขึ้นสวรรค์ไวๆครับ
มาเรามาเล่นกันเลยดีกว่า
เอาเฮ้ยมีแผ่นที่สามมาแล้ว
ไปแล้วมีตั้งนานแล้วนะฮะเราก็มากับไอ้ mission 2นี่ก็เล่นแม่งตั้งนานยังไม่ผ่านเลย
ทำไมไม่เสียบอ่ะ
ไม่เสียอะไร
เสียบแผ่น
โอ้ยลำบาก
ความพยายามไม่ดี
นะฮะวันนี้เราจะมารักษาบ๊อบให้ได้จากคลิปที่แล้วแม่งเกือบรักษาบ๊อบได้ครับ
ครับคราวนี้บอบ๊อบมารักษาหมอเดอร์มั่ง
ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละเอ้ยหลุดดิ ไปอย่างแรกต้องหยิบเข็มฉีดยาให้ได้นะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับ อึ๊บ
อืม
เกี่ยว
ได้มี
มันได้มีดอีกแล้วอ่ะ
ได้คำได้อะไรวะสุภาษิตใหม่ หยิบเข็มได้มี
เข็ม แล้วแบบอันเก่าอะครับคืออะไรครับตัวเทนเก่าหยิบเข็มได้มีด
อืม <laughs> อืม
อีกแล้ว
อืม
ถ้าหยิบเข็มได้มีดถ้าหยิบมีดเนี่ย
ถ้าหยิบมีดได้เข็ม
ไม่ใช่ได้มีดเลยครับ นะเราก็จะมารักษาบ๊อบกันเลยดีกว่า
หยิบมีดได้ถาด
ฮะ
หยิบมีดได้ถาด
โอ้ นะหลุด
อืม
มือลื่นไปหน่อยขอโทษแบบ เฮ้ยหยิบ หยิบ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 
นะ
อย่าจนนะขวานขวาน
ไหลไปเลยขวา
เราจะเอาอะไรทุบวะ
เลเซอร์
โอ้โหเราคงจะช่วยได้ใช่ไหมครับ
เอาเลเซอร์ผ่าได้จริง
เฮ้ยจุ๊บ
เอาเลเซอร์ผ่าได้
ไม่
อย่าไปพึ่งไอ้นี่
ไม่มีทาง
นี่มันทำให้เลือดลดหวบเลยนะ
ไม่เป็นไร
อยากให้มันเป็นเวอร์ชันเก่าๆยังที่แบบทุบซี่โครงปุ๊บซี่โครงกระจายอะ <laughs> ทุบทีเดียวปุ้ง
นี่คือการรักษาแบบแบบเบาๆเบาๆหมอเดอร์รับประกัน เอ้ย
โคตรบอกเลยนะ
เบาๆ
ทำแทบตายแม่งหลุดไปแค่นิดเดียว
จุดประสงค์เราคือฆ่าบ๊อบเอ้ยไม่ใช่รักษาหมอเดอร์เอ้ยรักษาหมอเอ้ยรักษาบ๊อบ โอ้ยไม่มั่วแล้ว เราทุบกระดูกบ๊อบไม่ได้เราก็หั่นแม่งเลยครับ
ขอถามเป็นคำถามสุดท้าย
ครับ
คราวนี้เจ้าจะผ่านไหม
ไม่ผ่านแบบ
และชาตินี้เจ้าจะผ่านไหม
ผ่านแบบ
แน่ใจ
แน่นอนครับ
งั้นกูกำหนดให้เป็นวันนี้
คงจะยากเลยครับ
ไม่ยากหรอกโอ้มึงทำได้อยู่แล้ว
เฮ้ยจะไม่ปาดทิ้งเลย
คนอย่างเด้อสักอย่างล้มเหลวทุกงาน
โอ้อะไร จิ้มไปที่จ้วงที่หน้าพี่
รู้สึกว่าเจ้า
จ้วง
จ้วงตั้งเยอะๆนั่นน่ะ
จ้วง
ลดตั้ง50 limit เหลือ 25 20
จ้วงที่หน้าพี่ จ้วงที่หน้าพี่
5 5
จ้วงที่หน้าพี่เนี่ยครับผมเป็นไงล่ะ
ตื่นมาคงจะช็อกหน้าดูแม่งหน้าเป็นรู เพราะใครไม่รู้ เอาเข็มทิ่มหน้า
จ้วงที่หน้าพี่เนี่ย มาถึงการหยิบมีดอันแสนง่ายดายครับจึ๊ก แล้วกูหยิบมาเล่มเดียวแม่งมากี่เล่มก็ไม่รู้ครับ
นี่ไงหยิบมีดได้มีด
จุ๊บโจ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 
ป่าที่ถูกขี้หน่อยมันก็
เป็นไงขาด
คว้านไปไหนแต่คว้านจนบั๊กเข้าตัวบ๊อบแล้ว
เห็นไหมขาดเห็นไหมบอกแล้วขาด
อะไรขาด
เส้นนะขาดไปแล้วลำไส้ใหญ่ครับ
ไม่มันขาดให้หมดเลย
เห็นไหมขาดหมดแล้ว แบบไม่ทันว่ะ หมอเร็วๆหน่อยดิหมอ
ตาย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 บ๊อบ
ดับสเต็ปอัพสเต็ปเอ้ยหยิบเข็มไม่ได้ ชึบหยิบเข็ม การหยิบเข็มของมอเดอร์นี่มันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากจ้วงที่หน้าพี่
เด้อ รีสตาร์ทเถอะ
ไม่ บ๊อบ
ทั้ง หมอปืนอย่างนี้แล้วดูเลือดบ๊อบก่อน
อุ้ยบ๊อบจะรอดแล้ว
รอดบ้าอะไรเอาทั้งส่วนยังออกไม่ได้เลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อะไร
เนี่ย เห็นไหม
อ๋อลำไส้ใหญ่
ลำไส้เล็กก็ได้ปะวะ เหมือนมันลื่นอ่ะ
อืม
ใช่หมดเลยครับบ๊อบบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า <laughs> ไม่ใช่ละ เพิ่งถ่ายไปได้5 นาทีกว่าๆเอง เลยแป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะแป๊บแป๊บ ธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่ง เอานะฮะ
อ่า เดี๋ยวจะเอามาตัด
น่ากลับมาแล้วอ่ะกลับมาแล้วครับเมื่อกี้ตัดคลิปไปแป๊บ <laughs> มันหลุด
ไอ้ที่ตัดแม่หรอกมันกลับไปหน้าสกายคลิปหลุด
นะรักษาบ๊อบนะฮะวิธีการรักษาบ๊อบที่ถูกวิธีนะครับ หยิบค้อนขึ้นมา ทุบไปที่ร่างบ๊อบแบบ ทุบเข้าไปทุบเข้าไป
ทุบนี่เอาไปชูไทยเนี่ย
ยังไงกระดูกก็ออกหมดแล้วแค่นี้เองง่ายๆเนี่ยครับเพศศึกษา เป็นเรื่องอะไรที่ง่ายดายมากครับ
ยกเข็มขา
ปัด
รู้สึกว่ามึงลืมเอาเข็มนะ
ไม่ใช่เลยผมจะมาหยิบทีหลังแต่ว่า มันลำบากอะ
ถ้ามันไหลลงมาอีกนะ
ทำไมการหยิบเข็มเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับผม
เป็นยากเลยง่ายแต่ นั่นไงหยิบเข็มได้มีดจริง
จ้วงที่หน้าพี่ จ้วงที่หน้าบ๊อบ จ้วงที่หน้าพี่
จริงๆก่อนหน้านี้ไม่จิ้มอ่ะ <laughs> บัก ขัดเด้งหาย
โอ้ชีดแล้ว โอ้ชีดแล้วโอ้ชีดแล้วช่างมันครับไม่เป็นไร
เกมเฟลเลย
ไม่เป็นไรครับเราจะรักษาบ๊อบได้ทันท่วงที
เรามีหลักฐานแล้วว่าเกมมันเฟล เข็มเด้ง
เรารักษาบ๊อบได้ทันท่วงทีแน่นอนครับเจ้าผมครับ บ๊อบต้องรอด อย่างแน่นอน อย่างแน่นอนครับ อย่างแน่นอนบ๊อบต้องรอดบ๊อบต้องรอด
แน่ใจ
แน่ใจสิ
รอดนะรอดช่องไปอยู่สวรรค์
<laughs> ไม่งั้นเราเส้นขาดแล้วนะครับลำไส้ใหญ่กับลำไส้เล็กนี่ขาดไปแล้วนะครับเหลือเส้นตรงนี้อีกนิดนึงตัดให้ขาด ตัดให้โดนต้องดิ ตัดให้โดนสิ บอร์เดอร์ แล้วมันขาดตรงไหนวะที่ทำให้ขาดตรงนี้ปะแถวนี้เนาะ ใช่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  นะฮะก็ เลือดไม่ทำไม่หงไม่ห้ามมันแล้วครับ
ถ้าพยาบาลถ้าเกิดที่โรงพยาบาล <laughs> โรงพยาบาลผ่างี้จริงๆจะไม่เข้าเลย
เลือดลงมันไม่หงไม่ห้ามแล้วเลือดอะเลือดลงลงเลือดไม่ลงไม่หงไม่ห้ามมันแล้วครับ หยิบขึ้นมาครับควักออกมาเลยครับ แล้วตรงเนี้ยหยิบได้ไหมวะ
รู้ที่ไม่ห้ามเพราะอะไร
เออ
เข็มเด้ง
ทำไมมันหยิบไม่ได้ครับไม่เข้าใจ
ถ้ามันเด้งไปปักหัวบ๊อบจะฮากว่านี้
โอ้ มัน การหยิบอะไรนี่เป็นยากมากเลยเว้ย อึ๊บ
ง่ายตายง่ายกว่าชีวิตจริงเนี่ยแค่ A W ใช่ป่าวะ
เดี๋ยว ลืม
A W A W E A W E E อะไรอีกวะ R A R W ช่างมันเถอะ
A W E R แล้วก็ The Break Bar ทำไมไม่ขาดสักทีวะ
สเปค
คือ
คนตัดมันโง่
<laughs> ตัดทุกที่เลยนะครับเหลือ300กว่าแล้วนะครับเมื่อ บ๊อบบ๊ายบายตายเจอกันคลิปหน้านะครับตัดบ๊อบ ช่วงที่หน้าพี่แป๊บนะเดี๋ยวขอไปปรับ ความไวเมาส์ก่อนรู้สึกว่ามัน ไม่ทันใจครับ
อืม
ช่วงที่หน้าพี่เนี่ยตรงนี้นะครับปรับไปสุดเลยครับนี่ ช่วงที่หน้าพี่
อืม ไม่จบกับจ้วงที่หน้าพี่เนาะ
จะ เร็วเกินนะครับเร็วเกินไม่ดีนะครับ
ดีออก
รักษาบ๊อบได้ทันท่วงทีแน่นอนครับ นี่บ๊อบไม่มีทางตายแน่นอนครับจง
แล้วเกมก็จะหายไวขึ้น
เราต้องอย่างแรกนะครับ ปัดอันนี้ไปก่อน
อืม
อะ
อืมนะ
เอาไป
ไอ้กระป๋องนี่มันก็ทุกทีเลย
เอาไป
ออกไปอ้าวดูสิตอนนี้จะหยิบได้เข็มอะไร
ได้แน่นอนแล้วเชื่อม
นี่คือเกมโซ
ชื่อ
<laughs> ได้แน่นอนเลย
เป็นไงได้มาแล้วครับ
ได้เรื่องที่มือหมอ ครับ
รีสตาร์ซะ
เอาเหรอฮะ
โอ้ช่วงที่หน้าพี่เนี่ย นะแล้วก็หยิบอย่างแรกครับผัดขวดนี่ออกไปก่อน จะแป๊บนะ โอ้ เฮ้ยถ่ายคลิปอยู่ อะไรเนี่ย โอ้นัดกับที่ถ่ายคลิปอยู่นะครับ
อืม
ดูถ่ายคลิปอยู่แล้วก็มาเหมียวโอ้
อืม
ได้ตั้งเหมียว
นั่น จะเลยเลยครับ
คลิปอะไรหรอ
อืม
ไอ้ยิบบอร์เดอร์
ถ่าย AVA หรอ
เปล่าเฟลไปแล้ว
เฮ้ยทิม
อย่า
แล้วถ่ายอะไรอ่ะ
ใช่บอร์เดอร์ครับบอร์เดอร์บอร์เดอร์เอ้ยบอร์เดอร์โกเฮม
อะไรนะ
บอร์เดอร์
เด้อ
เออ
กูน่าจะฝากบอกน้องเองว่ะ
จ้วง
มันคือเกมอะไรอ่ะ
บอร์เดอร์ครับไปดูเดี๋ยวไปดูดีแนวครับ
เด้อ
ว่า
ฝากบอกน้องมึงหน่อยดิ
เฮ้ย
มึงเป็นเกย์
ได้ยินเสียงด้วยแหละ
ฮะบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าเด้อเป็นเกย์
ไม่เกี่ยวเลย
งั้น มิสเตอร์เพมเพิร์เป็นเกย์
โอ้ยก็โดนกูอย่างเดียวเลย
เหมีย
ทำไมมี
ป๊าป๊าขี้บ่นชอบ
ก็คือขวานทะลุมือเกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยวนะ
แล้วทำไมไม่ทักมาก่อนว่าจะคุยเอ้ยอย่าเปิดเพลงอย่าเปิดเพลง
ติดลิขสิทธิ์
อย่ามาเปิดเพลงสิ
ทำไมหรอ
มันจะคิดไม่รู้เรื่อง
ก็ตัดไม่ใช่หรอ
ฮะ ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ครับตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ไปเปิดที่พี่ไปเปิดหลังไมค์
หันหลังไม่ดิ
เอ้ย
กลับหลังหันไม่แล้วก็เปิดเพลง ข้างหลังไม่
จบคลิปก่อนแล้วค่อยถ่ายครับจบคลิปแล้วค่อยเปิดเพลง
จบคลิปก่อนแล้วค่อยถ่ายเอาหมายความว่าไง
จบคลิปปุ๊บถ่ายใหม่ไงไม่ใช่ละ
แล้วก็มาพยายามอีกรอบ หยิบเข็มได้มีดหยิบช้อนได้มีดหยิบมีดได้มีด
มีดทำไมมันหยิบยากขนาดนี้ โอ้พอมีดนะ
ถ้าเข็มมันปลิวอย่างนั้นนะโอ้โหฝันแล้ว
การหยิบมีดครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ยากมาก
ฝันบ๊อบสลาย
แค่มีดเล่มเดียวทำไมมันหยิบไม่ได้วะครับ แค่เล่มเดียวเนี่ยอีกแค่เล่มเดียวอีกแค่เล่มเดียวเนี่ย
เดอร์
ครับ
ถ้ายาชามันฉีดมากๆแล้วเป็นหมันนะ
ก็ฉีดให้บ๊อบแม่งจนกว่ามันจะเป็นหมัน
<laughs>
ฉีดจนกว่าบ๊อบจะเป็นหมันนะครับ บ๊อบบ๊อบบ๊อบไม่ต้องกลัวมันตัดไม่ได้ใจเย็น
ไม่ต้องกลัวนะนายเดี๋ยวฉีดยาชาให้
โอ้โหยาชานี่ได้ผลฤทธิ์แรงมากครับ ฝากนาฬิกาไว้ในไส้ติ่งก่อนแป๊บนึง ทำไมแนทเงียบอะ เงียบเลย เฮ้ยหั่นให้ขาดต้องหั่นให้ขาดโอ้ไม่ คงไม่ต้องขาดละโอ้โหมีดจะหมดแล้ว มีดโอ้ ด่านะเข็ม
อย่านะ
ใช่ครับต้องจะฟังคำสั่งของเจ้านายครับจ้วงที่หน้าพี่ จ้วงเข้าไปที่หน้าไม่ต้องมาอะไรเลยนี่ เหนียวอีกแล้ว จ้วงที่หน้าพี่เนี่ย วันหลังผมจะเล่นเอาลาสแบบสดๆให้ดูถ่ายสดเลย
โอ้
บน YouTube
ยูทูบ
ผมรู้วิธีแล้ว YouTube นะ
ไหนกันนะ ลากเข้าคอด้วยดิ
มีคนเขาแบบ
แล้วจะแชร์สกรีนได้ยังไงล่ะตัวเธอ
เข้าคุกขนาดนั้นเลยเหรอ
แพ้ไอทำไมยาอยู่หรอป๊าป๊า
ก็ถ่ายคลิปอยู่นี่ไง
ถ่ายอะไรหรอ
มาเด้อ
ออเดอร์
มาเด้อถ่ายมาเด้อ
ป๊าป๊าถ่ายอะไรหรอ
ถ่ายคลิปครับ
ถ่ายบอร์เดอร์สรุปมึงถ่ายคลิปคือถ่ายบอร์เดอร์
ทั้งถ่ายคลิปทั้งถ่ายมอเดอร์ถ่ายทุกอย่างครับ อย่าทำให้สับสนดิ
ไม่ด้วยนะปิดไม่ด้วย
ไหน
นายกาลีน่า
ปิดที่พี่หน่อย ตอนนี้ไม่ว่างถ้ากลับไปเดี๋ยวคลิปมันดับอีก
ปิดแล้ว
โอเคครับมา โอ๊ยทำไมไม่ขาดสักทีเนี่ย เหนื่อยเนี่ย
ก็มันยังเชื่อมกันอยู่
เฮ้ยทำไมถ่ายยังนานได้10 นาทีเองเหรอ เนี่ยถ่ายยังนานได้แค่10 นาทีเองเหรอ
15มั้ง
เออ15เพราะตอนนั้นตัดคลิปไปเนี่ย แล้วการช่วยเดอไอ้บ๊อบครั้งนี้มันก็ยากลำบากมากกู restart เถอะ มีดไม่พอครับ พยาบาลไม่ยอมให้มีดมา <laughs> มีดไม่ครบ
นี่ไม่พอเลยเนี่ย6 อันเนี่ย
ไม่พอ มันไม่พอครับ
มีด6 เล่มไม่พอเลย
มันไม่พอกับหมอเดอร์หมอเดอร์ต้องใช้มีดหลายเล่มครับ บ๊อบปาปิดหน้าไว้นะนี่มันมีอีก2 เล่มนี่ไง3แล้ว2เปิดนี้ก่อนนะเพื่อความปลอดภัย อย่าเป็น auto mode นะครับอย่านะชี้หน้าไปนะ auto mode ทีหนึ่งไม่ เฮ้ยตบขวด นี่ครับตบทีหนึ่งก็เด็ก
มีการมาทับมีดด้วยนะ
ไอ้
รู้สึกปิกเกอร์จะเป็นอะไรที่อุปสรรคเหลือเกิน
จิ้มช่วงที่หน้าพี่ไว้ก่อนนะครับฉีดยาชาไว้ก่อนเขาจะได้ไม่รู้สึกเจ็บนะครับ ช่วงที่
เขาจะรู้สึกเจ็บอีกทีก็ตอนที่หน้าพุน เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้เราโดนจิ้ม ด้วยเข็มฉีดยาอันนี้
อ๋อ
สว่านทำงาน <laughs> อันไหนคือสว่าน
โอ้ย
เอ้ยสว่านใจเย็นหยิบมาก่อน
หยิบแล้วเปล่าไป
ไอ้ปีเกอร์อีกแล้ว เอ้ยสว่านสว่านใจเย็นสว่านเอ้ย
เมื่อกี้ไหนมันสว่านวะ
เอ้ย อย่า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 ช่วยนะ
เกี่ยวแท้เลย
เอ้ยเอ้ยอย่ามาโดนมีดมีดคือของล้ำค่า
แล้วเข็มอ่ะ
โอ้โห เฉียดไปนิดนึง อย่าเข้ามาใกล้ๆสิออกไป
แค่นี้จะจับตามไป
ออกไป มันมองไม่เห็นแล้วนะ
คงจะออกไปให้ฮะ
โอ้ยังเห็นเงาๆอยู่เลยอันตรายครับ ไม่ใช่อีกสักพัก
ไม่ได้มาดูอีกทีมันเข็มหาย
อีกสักพักว่าอยู่บนตัวบ๊อบแล้ว หยิบค้อนขึ้นมาแล้วก็ฟาด
งานปีเกอร์อีกแล้ว
ฟาดฟาดเข้าที่หน้าพี่ เรียบร้อยครับกระดูกหักหมดแล้วนะครับโยนทิ้งก่อนนะครับ ใช้เสร็จแล้วโยนทิ้งครับ
แล้วพอพยาบาลเดินเข้ามาก็บอกให้นั่นทำ
จุ๊บ เฮ้ยจิ้มโจนที่หน้าพี่โจนที่หน้าพี่
ปากไม่ใช่หน้า
เอ้ย เอ้ยอาจจะ
ไปไหนเล่า
คำ <laughs> มา
ทำ
คำมา โอ้โห เอายังไงเป็นไงเป็นกันแล้วครับ
ผ่าสดเลย
อย่าชงอย่าช้าไม่มีแล้วนี่โซโล3มีด
สอง
3
สอง
เออ
เห็นไหมสองอ่ะ
เป็นโซโลแล้วเออ
เหลือหนึ่ง
โซโลอะไรอนาถจังเลยครับโซโล
โซโลดาบหักไวมาก
ทำไมดาบคุณเลือกไม่ได้คุณภาพขนาดนี้ครับ
อืม
นี่ผมเป็นชอปเปอร์แล้วนะ ชอปเปอร์รักษาคน
อืม
ทำไมไม่ขาดทำไมมันไม่ขาด ทำไมมันไม่ขาดให้ ฟันแม่งทุกที่ทุกทิศแล้วนะ อ้าวตกลงมันขาดหรือไม่ขาดวะเนี่ย เริ่มหมุนแล้วนะเอ้ยขาดยังขาดขาดสิขาด ไม่ขาดครับ ขาดแล้วก็จะขาดได้ครับ ก็จะขาดได้นี่เพราะเราฟันไม่โดนหรือว่ายังไง
เหลือเลือดเกือบ2,000
นะนี่คือการผ่าตัดแบบนี้
กว่าจะผ่าได้สักส่วนนี่เสียเลือดเกือบ2,000แล้วเนี่ย
เฮ้ยมันขาดแล้วนี่หว่าเพราะไปฟันมันอยู่ได้
อืม
จ้วงออกมาเลยอะ
อืมนอนนอน ถ้านอนมันตัวใหญ่เท่านี้ทำไงเนี่ย
โอ้โหบ้ามาก ผ่าลำไส้ติ่งผ่าลำไส้เล็กแล้วก็ผ่าไปทุกอย่างครับ
เสียงในเกมโคตรหน้าแบบ
นะอ่ะ ผ่าเอื้อค้างกระตุก โอเคขาดแล้ว หยิบมีดออกมา
ถ้าได้ภารกิจไปผ่าเอเลี่ยนนี่แบบเอเลี่ยนตายอย่างไร
ทำไมครับ
เองจะผ่าได้ปะ
ได้แน่นอนครับระดับนี้แล้วมอเดอร์สักอย่าง ทำได้ทุกอย่างแล้วมอเดอร์
อืม
ถ้ามียาชาที่ช่วยบ๊อบได้นะครับแต่ตอนนี้คือ
ยาชาล่องจุนไปแล้ว
เอ้ยลำไส้อะอย่าไปอยู่ข้างในสิ คือเราต้องตัดปอดไตตับไตอะไรก่อนนะ
ไอเดอร์
ก็ฮะ
กูว่าไม่ต้องวางแผนแล้วล่ะ
เหลือ800ไหม
ใช่
700 600เหมือนด้านถอยหลังอ่ะ5 วินะครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งก็ยังไม่ได้
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเราจะช่วยบ๊อบให้ทันให้ทันให้ทันอีก
ทันเลย เอ
บ๊อบไปโทษไอ้นนท์นะเพราะมันผิด
ฮะ
ไอ้โทษ ผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับ
ไอ
คนที่พูดอยู่อะ
เองก็พูดเนี่ย
ไม่โทษมัน มารักษาผิดนะไอ้ที่จริงผมไม่ได้เล่นนะ
เหี้ย
เอ้ยดับบอลดับบอลดับบอล
เองอะเล่นเราไม่ได้โหลดมา
ไล่เราซื้อนะบอกให้
อืม
จริงๆถ้าเปิดเทอมเราจะไปซื้อให้ดู
อืม
สำหรับเกมที่อยากเล่นมาก
ซื้อเสร็จแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ๆสำหรับเกมที่อยากเล่นมากๆนะครับ
อืม
อย่างเช่นเกมอะไรดี ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นเกมอะไรดีเอ๊ะ
เกมพายเรือ
เอ้ย
อย่าบอกนั้นต้องเคลียร์หน้าบ๊อบอีกอะ
เออ
โง่มาก
จ้วงที่หน้าพี่ทำไม จ้วงที่หน้าบ๊อบจ้วงที่หน้าบ๊อบนะครับเนี่ยผมจะรักษาบ๊อบโดยวิธี
เลือดอย่างสวยเลยสิ
<laughs> สีลุง ผมจะรักษาบ๊อบด้วยวิธีนี้แหละครับ
ไรเดอร์เองดูเลือด limit บ๊อบดิ
เห็นแล้ว
ทำไมเหลือ3แล้ว
ฮะ เอิ่ม
อ้าว อ้าว อย่าให้มันเด้งนะ
เออ โอเค สายลุงเนี่ยบ๊อบเป็นผมสายลุงเลย นะ จุ๊บ นะ ทำไมอีกเล่มหนึ่งนี้มันก็ออกไป เออ
อืม
เดี๋ยวไม่มีมีดใช้นะเว้ย
อืม
คือเราต้องหันตรงนี้ออกก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
มองลำบากว่ะ แบบเล็งมีดไม่ถนัดแบบ
คิดซะว่าเราใช้มอดเอ็กเล
เฮ้ยชึบแล้วก็ก้มลงนิดนึงแล้วก็
คิดซะว่าเราใช้ texture pack scrolling texture
เอ้ยชอบเลย
นี่ไง scrolling texture
เออจริงๆมันก็ไม่ได้ตาลายนะแต่มันแบบดูยาก
ออกยาก
นิดนึง มันแบบ ดาบมันไม่ใช่ดาบเลย ฮะ มันขาดยังวะหรือยังไม่ขาด เอ้ย
หมอเมาแล้ว
อย่าเพิ่ง เออขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว แบบ
นึกว่าจะเมา
ช่วงนี้นิดนึงกินนิดเดียวเองนะ กินไปนิดเดียวเองนะครับ เออขาดไหมไม่ขาด ไม่ขาดนะลำไส้ใหญ่อะลำไส้ใหญ่ไม่ขาดครับ ลำไส้เล็กขาดแล้วนะเหลือลำไส้ใหญ่เนี่ยครับ กูตัดมั่วไม่ดูเลือดบ๊อบแล้ว เอ้ยดาบมีติดไม่ใช่ดาบสิ โอ้โหเลือดเต็มมือเลย หยิบเข็มไม่ได้มีดตลอดเลย
ถามจริงจะเป็นหมอหรือฆาตกร
ฆาตกร
อืมแต่ต้องเปลี่ยนเป็นฆาตกรเด้อแล้ว
ถ้าจับก็น่าจะรู้เลยถ้าจับ
หายเฮ้ยมึงจะปาดิ
<laughs> จ้วงที่หน้าบ๊อบ มันเป็นอะไรที่สะใจมาก ตอนนี้ก็มีลำไส้ใหญ่ยังไม่ขาดอ่ะมันทำไมยังไม่ขาดวะ จ้วงที่หน้าพี่ เราเล่นแบบไม่ตั้งใจนะถ้าตั้งใจก็ทำได้นะครับผม ได้แค่หวังนะ เยอะ โอ้ผมว่าจบคลิปดีกว่าไหมเนี่ย
แล้วแต่
บ๊อบตายเมื่อไหร่ผมจะจบคลิปวันนั้นแหละ งั้นเราก็จะมาเล่นเลเซอร์ดีกว่า
นั่นไงรีบควานไส้เลยมึง
<laughs>
เฮ้ยทำไมมันมีสองอัน
อย่าไปคิดมากนะชึบหยิบเลเซอร์ <laughs> ไอ้ยมันภาพลวงตาเลยนี่ นี่ของจริงอยู่นี่
แล้วจะกดปุ่มไง
เฮ้ยมันมีให้อยู่แล้ว ช่วงที่ลำไส้ปล่อยไว้ก่อน
ก็ใช้เลเซอร์ผ่าจะง่ายกว่าอีก
มันผ่าไม่ได้
ผ่าได้จริง
ไหน
ดูดิ
ไหนขาด
เห็นปะล่ะขาดแล้วน่ะ
ไหน
ขาดเลยเลือดขาดหาย
โอ้ นะครับเราก็ต้องเอาอุปกรณ์ทุกที่ทุกอย่างเพื่อรักษาบ๊อบไปได้ชึบ ไม่โดนแบบตาลาย
แม่บอกไม่ตาลาย
คุณเล่น คือมันหยิบคล้ายๆแบบพวก 3D ไงครับเนี่ยแล้วก็ วางไว้ที่บ๊อบ
ไอ้แว่นเหรอ
มันกูทรมานบ๊อบยังไงไม่รู้ เปิดไปเปิดฝาแบบไม่ต้อง auto mode นะเว้ย เราจะหยิบจุ๊บมา2ชิ้นนะครับ
ออโต้ยิง
แล้วเราก็ต้องวางที่บ๊อบนะเพื่อให้ร่างกายเขาซึมซับไป
ทำครีมเลยเนาะ
ซึมซับเข้าไปซะบ๊อบ นายต้องซึมซับ อ้าวหายไปไหนลูกหนึ่งวะ ไปไหนแล้ววะ
สงสัยบอกเขาซึมซับไปแล้ว
เป็นไงบอกแล้วซึมซับ ทำไมร่างกายบ๊อบเขาเป็นอย่างเงี้ยซึมซับร่างอะไรเร็วมาก เฮ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายนะบ๊อบบ๊อบอย่าเพิ่งขอหยิบเข็มก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้าวหายเลย
ตาย ตาย เอาอ๋อต้องใช้นี่ทิ่มเรา
จืดเป็นไงครับพอดีเลย
เออ ว่าโหดนะ โอ้จบได้น่ากลัวมาก โคตรสยองเลย
ทำไม
ผ่าเลเซอร์ผ่าหน้าพอ
โอ้ย คลิปนี้ก็ต้องจบหมอเดอร์ EP 3 จบถอแล้ว
ครับแล้วเราก็กระจาย
เอ้ยโดน
ยังนั่นนะอะไรวะนะ
ครีมโอ้โหหลุด
ตายแล้ว
ไม่ไงหลุดเลย เหมือนอยู่ในอวกาศอะ
เฮ้ยมีอะไรจะบอกเว้ย
อะไร
เพิ่งรู้เนี่ยว่าวิธีที่ทำให้หายดิสโก้คือทำไง
ฮะ
ใช้หลอดสีฟ้าทิ่มเรา
เกี่ยวไว้เนี่ย ในคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม